เดี๋ยวผมเปิดกล้องแล้วเหมือนจะคุยมาแล้วจริงๆด้วย ปัญหาตอนนี้คือโต๊ะ ที่มันเคยวางทีวีมันเล็กไป ต้องหาอะไรมาหนุนนะ เอาฮาร์ดดิสก์เก่าวางไว้ก่อนนะ <laughs> อ๋อ นี่ฮะ สวัสดีครับ วันนี้ PS5 กับทีวี กำลังจะมาส่ง เดี๋ยวผมเปิดกล้องแล้วเหมือนจะคุยมาแล้วจริงๆด้วย สวัสดีครับ นิ่มเอ็กเพรสนะครับ สวยๆ โอ้ เพิ่งเปิดกล้องเมื่อกี้
ไว้ตรงไหนพี่
เดี๋ยวไว้หน้าบ้านนี่ก็ได้พี่ ตรงนี้เลยครับ ผมเปิดประตูไว้
เป็นชื่อร้านข้างหลัง
ครับผม อุ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เอาเข้ามาในบ้านแล้วครับ เดี๋ยว เอาเครื่อง PS4 Pro เนี่ยเก็บใส่กล่อง แล้วเดี๋ยวแจก member นะ แล้วก็เคลียร์ทีวี ตัวเก่าจากบราเวียนี้ นี่น่าจะ 42 นิ้วนะฮะ Let's go ตอนนี้แกะทีวีนะฮะ ก็ ไม่จะวางได้วะ ไม่ใหญ่อะเนี่ย ฐานเอาฐานวางก่อน ฐาน นะ เฮ้ย มันมีวิธี สายไฟแล้วก็มีคู่มืออยู่ ต้องอ่านนะฮะ ต้องอ่าน คือตอนนี้ set up ทีวีเนี่ย วิธีแม่งเยอะมาก หนึ่งกระดาษใหญ่ๆเลย A3 เพื่อนก็ดูไอ้ บุรีรัมย์เชียร์บุรีรัมย์ด้วยนะฮะ day trade ด้วย Attack All Around Attack All Around แข่งตอนเย็นนะฮะ ก็ดูไปด้วยแล้วก็ ประกอบไปด้วย ยังไงวะเนี่ย ปัญหาตอนนี้คือโต๊ะ ที่มันเคยวางทีวีมันเล็กไป ต้องหาอะไรมาหนุนนะ มันต้องเป็นแบบนั้นแล้วแหละนะฮะต้องหาอะไรมาหนุน เอาฮาร์ดดิสก์เก่าวางไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไว้หาโต๊ะให้เขาใหม่ นะฮะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ติดตั้งทีวีเสร็จแล้วครับก็ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ ดาวน์โหลดโปรแกรมที่จำเป็นฮะมี Twitch อันเดียวนี่หว่านอกนั้นก็มีครบหมดละ <laughs> แล้วก็ Netflix ก็มันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนาะ ก็เซ็ต PS5 ที่ลุงได้มาก็จะมีจอย1อันแล้วก็ตัวเครื่อง ซึ่งน่าจะเป็นตัวเครื่องที่มีแผ่น Blu-ray ด้วยนะฮะมันเขียนว่า 8K 4K 120 HDR นะแต่พี่แว่น ทีวีรุ่นนี้มันได้ 4K 60 นะฮะเพราะว่า พี่แว่น ยังไงก็ต้อง stream อะเนาะพอ stream ปุ๊บอะ เวลาผ่านเจ้าตัว Elgato แล้วเนี่ยมันจะได้แค่ 60 เฮิร์ตซ์ 4K 60 เฮิร์ตซ์นะเดี๋ยวต้องลองต่อดู นะฮะแกะจอยก่อนนะ มีมาจอยเดียวด้วย สวยๆ ปึ๊บ ก็ แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีสายชาร์จให้เหรอ อ๋อก็จับกระชับดี นะฮะ ว่ะ แต่เป็น ตูดเป็น Type C นะซึ่ง ไม่มีปัญหาแว่นก็ เอาเสียบชาร์จกับไอ แท่นโทรศัพท์ของพี่แว่นนะฮะเพราะว่ามี standby ไว้อยู่แล้ว นะทีนี้มาดูเครื่อง นี้กันครับ เครื่องมันมาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วก็ ถูกจัดส่งด้วยนิ่มเอ็กซ์เพรสนะฮะ โอ้มีภาษาไทยด้วย คู่มือการลงทะเบียน น่าจะเป็นอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อ๋อฮะ เป็นคู่มือ P5 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟ สายอะแดปเตอร์เฮ้ยมีจอยให้อีกอันนึงในนี้ อ๋อมีจอย2อันเหรอ โอ้แล้วมีสายชาร์จให้ครับ อ๋อที่แถมไอ้ที่เป็นกล่องมาไม่มีสายให้ แต่นี่มีสายให้โอเค ก็เก็บไว้ก่อน เป็นจอย2นะ เอ๊ะมีอะไรนะตรงนี้ เปิดนะ อึ๊บมา ก็จะเป็น อันนี้เป็นสาย HDMI ครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น น่าจะฐานนะ เอามาไว้ก่อน นะ อันนี้ PS5 ก็ถูกนอนอยู่ในกล่อง ไว้อย่างดี นะฮะ มี อ๋อ อืม อ๋อ อย่าหล่นนะมึง อ๋อ นี่ฮะ ก็ ที่เห็นก็จะมีสาย Type C USB ปุ่มเปิด เทรของไอ้ Blu-ray ฮะ แล้วก็ปุ่ม on off แค่นั้นเอง เครื่องค่อนข้างหนักเลยนะ USB ข้างหลัง 2 สาย LAN 1 HDMI แล้วก็สาย อะแดปเตอร์นะฮะ AC adapter แค่นี้เลย โล่งๆ เดี๋ยวให้พี่โกย มาแกะไปนะฮะ พี่โกยเอาฝาไปทำนะฮะ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนนะ เรามาแกะ ไอ้นี้กันต่อ โอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยเหรอวะ setup วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด capture ที่รองรับ 4K นะ เพราะว่าของลุงไม่ได้อัปเกรดมานานแล้ว มันก็จะไม่ค่อย รองรับเท่าไหร่ ไม่ค่อยรองรับ 4K นะฮะ โอเค ก็ ตอนนี้การเชื่อมต่อจะเป็นType C หมดละนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ไหม แต่เดาว่าน่าจะต้อง มี นะฮะ มันจะมี in กับ out นะฮะ in กับ out ก็จะเป็น สัญญาณจากเครื่อง Play 5 เนี่ย in แล้วก็ out ไปที่ทีวี Bravia ตัวนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เสียบ ไอ้ 3.0 นะฮะ แล้วก็ ต่อเลย ก็จะนี่ฮะ อันนี้จากเครื่อง PS5 เนาะ เดี๋ยวค่อยจัดสาย in แล้วก็อันนี้สายเวนชั่นยาวๆนี่ก็ out ใช่ไหมวะ out โอเค out ไป ทีวี แต่เรายังไม่ได้เปิด นะฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นสายที่ ต้องไปเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ซึ่งพี่แว่นก็ต้องใช้แทนไอ้การ์ด capture เก่า ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถอด การ์ด capture เก่าก่อน มาแล้วครับ โอ้ เสียง มันบังคับให้เสียบสายนี้ กับ Play 5โอเค โอเค เราก็ เสียบตามที่เขาบอกนะฮะ เสียบแล้ว เรากดปุ่มนี้ มันบอกให้กดปุ่มนี้ ป้าให้ โอ้มาแล้ว select เราต่อ อันไหนดีต่อนี้ ใส่ password มาแล้ว เราก็โอเคไปก่อนนะ โอ้โหเลยเนี่ย adjust อากีไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นหน้าจอ setup อัปเดต System Software ก่อนแล้วกันครับ อัปเดตไป โอเค 800 เมก ระหว่างนี้ก็ติดตั้งโปรแกรม RECentral ครับ เป็นโปรแกรมกลางที่มันจะ detect ว่าเครื่องเราเสียบอะไรของ AverMedia ไว้นะฮะ ตอนนี้มันก็จะอัปเดตเฟิร์มแวร์นู่นนั่นนี่ driver ก็ให้มันจัดการ one stop service เลยครับ แว่นก็เชียร์อยู่ ตอนนี้ Day Trade ได้กำลังจะแย่ แย่แล้วเหลือคนเดียวนะ Day Trade อ่ะ อ๋อ ทีมไทยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันแรกครับ เรียบร้อย Day Trade ออก 16/16 ครับ เอาใหม่เอาใหม่ ก็ตอนนี้พี่แว่นดาวน์โหลดไอ้ PlayStation App แล้วก็เชื่อมผ่านมือถือเข้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็ไม่ได้เล่น Play 4 มานานเหมือนกันนะ ซื้อมาตั้งแต่ FIFA 20 ใช่ไหม 21 ยังไม่ได้ซื้อเลย มาเล่นเลย ก็ อะไรไม่รู้เนี่ย Review Setting <laughs> เดี๋ยวมาลองมอดูแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอ้ ลง setup เบื้องต้นก็จุกจิกนิดหน่อยมันไม่มีคีย์บอร์ดอะเนาะ ก็ ตอนนี้อันนี้ยังโหลดไม่เสร็จเลย AverMedia แต่ AverMedia ส่งสัญญาณภาพมาละ เพราะว่าตอนนี้ต่อ cross กันมา เกมมันยังไม่ค่อยมีเยอะนะ แต่ก็มันเป็นเครื่อง Play ไอ้เครื่องคอนโซล Next Gen อะเนาะ ลุงน่าจะซื้อมา เล่น FIFA แล้วก็ Gran Turismo นะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเรียบร้อยดีแล้วครับผมสำหรับการ setup ก็ อย่าลืมฮะ ใครที่ stream ไปด้วยต้องปิดตรง ไหนว่า System นะฮะ HDMI นี่ฮะต้องปิดไอ้ HDCP นะฮะ ไม่งั้นภาพมันจะไม่ออกมาที่โปรแกรมของ โปรแกรมพวก Streamlabs OBS หรือว่า XSplit นะฮะ ต้องปิดที่เครื่อง Play ด้วยนะ ที่จริงก็ตั้งแต่ Play 3 Play 4 แล้วนะ ถึงจะมาแล้วก็เลือกใช้เสียง จาก HDMI นะตอนนี้ก็คือพี่แว่น stream ที่ 1080 แล้วก็เล่นที่ 4K 60 Hz นะฮะ 4K 60 Hz เพราะว่า ผ่านเจ้าตัว ไอ AverMedia ตัวนี้นะฮะ จะได้ 4K 60 Hz ตัวนี้เป็น Razer Ripjaws ครับผม ซึ่งมันได้แค่ 1080 ก็เลย ต้องซื้อใหม่นะฮะ แล้วก็ Razer Ripjaws ก็ใช้กับกล้องตัวนี้นะฮะ กล้อง Sony A 5001 โอเคก็ถือว่าเป็น คลิป unbox ที่จริงพี่แว่น unbox แต่บ่ายโมงแล้วนะ ช้าตรงทีวี แล้วก็อัปเดตพวกซอฟต์แวร์ เจ้าพวกAverMedia อะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ปี 2018 เนาะไอ้ GC 553 เนี่ย มันก็หลายปี ซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ก็มีหลายตัวมันก็อัพนานอยู่เหมือนกัน โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Boss Diary วันนี้พี่แว่น ลาไปก่อน ขอ เวลาไป enjoy กับ PS5 แล้วก็ทีวีตัวนี้ สวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ